ทำไมบางคนถึงโดนยุงกัดอยู่คนเดียว ทั้งที่อยู่ในที่เดียวกันกับคนอื่น เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เคยศึกษากันมาเยอะ และนี่คือเหตุผลหลักๆ ที่อธิบายได้ว่าทำไมบางคนโดนยุงกัดมากกว่าคนอื่น กลิ่นตัวและสารเคมีจากผิวหนัง ยุงชอบกลิ่นกรดแลคติก แอมโมเนีย และกรดไขมันบางชนิดที่ผิวหนังขับออกมา คนบางคนมีปริมาณสารเหล่านี้มากกว่าคนอื่น ทำให้ยุงชอบเป็นพิเศษ พันธุกรรมก็มีผลด้วย เพราะคนบางคนผลิตกลิ่นเหล่านี้มากกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติ ยุงถูกดึงดูดด้วยลมหายใจของมนุษย์ที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ คนที่ตัวร้อน เหงื่อออกง่าย หรือหายใจแรง เช่นหลังออกกำลังกาย จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ทำให้โดนกัดง่ายกว่า กรุ๊ปเลือด งานวิจัยบางชิ้นพบว่าคนเลือดกรุ๊ป O จะโดนยุงกัดมากที่สุด รองลงมาคือกรุ๊ป B และ A ยุงสามารถรู้กรุ๊ปเลือดได้จากสารเคมีบนผิวหนัง เสื้อผ้าที่ใส่ ยุงมองเห็นสีเข้มได้ชัดกว่าสีอ่อน เช่น สีดำ สีกรมท่า สีแดง จะดึงดูดยุงมากกว่าสีขาว สีเหลือง สีเขียวอ่อน กลิ่นน้ำหอม โลชั่นทาผิว และสกินแคร์ กลิ่นหอมจากผลิตภัณฑ์ดูแลผิวบางชนิดอาจดึงดูดยุง โดยเฉพาะกลิ่นดอกไม้หรือกลิ่นหวาน แบคทีเรียบนผิวหนัง แบคทีเรียที่อาศัยอยู่บนผิวหนังแต่ละคนแตกต่างกัน บางสายพันธุ์ผลิตกลิ่นที่ดึงดูดยุงมากกว่าปกติ โดยเฉพาะบริเวณข้อเท้าและเท้า ไม่ใช่ว่ายุงสุ่มกัดใครมั่วๆนะ แต่ยุงเลือกจากกลิ่น ร่างกาย และสิ่งที่เราปล่อยออกมาต่างหากล่ะ ถ้าคุณคือคนนั้นที่โดนยุงกัดคนเดียว ไม่ต้องน้อยใจนะ คุณอาจมีเลือดกรุ๊ปโอ ผิวสวยกลิ่นดี และยุงก็ชอบคุณนั่นแหละ